อ่าเนี่ย รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ เป็นของน้องนักศึกษานะนี่ เอากล้องนิดนึง ก็เอามาชาร์จตู้นะครับ เนื่องจากเป็นมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ที่ผ่านการดัดแปลงมา ใช้ตัวต่อนะครับ มันประมาณสามขั้นตอน แล้วก็ไปถึง D A A C A C ตู้ชาร์จนะครับ ที่แปลงมาชาร์จได้ แล้วก็มีตัว อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
Switching ที่ชาร์จแบบ
Switching
switching
อ่า นี่มาผ่าน Switching นะครับ แต่ไม่ต้องเปิดดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรู้ข้อมูลเยอะเกินไป ปวดหัว อันนี้มามีเบเกอร์นะครับเนี่ย เบเกอร์ น้องเขาแปลงมานะครับ นี่ สายชาร์จ ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ปิ๊งไอเดียนะครับ อนาคตรถบ้านเราจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยหรือเปล่า สามารถไปไหนก็ได้แบบอิสระนะครับ นี่ชาร์จตู้ปตทได้นะครับ